พี่น้อง กับผลงานมื้อนี้นะครับเห็ดลังแหล่เห็ดลังแหล่น้อยนะครับ พอได้แกงดาดปาก นะครับ ในรอบ ปีนี้นะครับ ในรอบปีนี้ นะครับ มันบ่มีนะครับน้ำมันท่วมตั้งแต่ปีกายนี่นะครับ
เฮ็ดนาแลเฮ็ดนาแลจ้าเฮ็ดนาแล
เห็ด เห็ดหน้าแหล่เห็ดลังแหล่ ยายหนูกำลังปาดขานะครับ มันบ่หมานพี่น้องเอ้ย สองจิตสองใจสิไปเห็ดตาโลหรือว่าสิไป เก็บเห็ดตาแหล่เห็ดดินเห็ดลังแหล่นะครับ แต่ก็งามอยู่ครับ มันเป็นเห็ด เห็ดหน้าแหล่แบบน้อยนะครับบ่แม่นแบบใหญ่นะครับ
โอ้ย
อันนี้เป็นชนิดน้อยนะครับเห็ดหน้าแหล่มันจะมีเห็ดหน้าแหล่น้อยเห็ดหน้าแหล่ใหญ่นะครับหน้าแหล่ใหญ่โอ้ยงามนะพี่น้อง
ขา
ซ้ำกันเบิดล่ะครับก็จูมเห็ดไข่ นะครับนี่งามภูเขาดูเคลียร์ก็ได้นะครับ มันไปพ้อหมองเป็นก็เคลียร์บักใหญ่เลยนะครับ ยังได้ก็ฝาก การรับชมนะครับ ช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ ทั้ง วี หนึ่ง วี สอง นำนะครับ TikTok Platform แฟนเพจ Facebook นะครับ เห็นคลิปเลี้ยวหยังก็อย่าลืมแวะเข้าชมให้แหน่เด้อพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆนะครับสำหรับ ผู้ที่มี ช่องของตัวเองนะครับ ทาง YouTube หรือว่าทางคลิปเลี้ยวก็ได้นะครับให้ทุกคนสู้ๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บัดแลงจั่งเบิ่งแกงนะครับเนาะ
แกงกลางเว็นแหล้วเฒ่า
ตอนน่าจะแกง แกงกลางเว็นนี่บ่
จักก็แกงกลางเว็นนี่ตั่ว
โอ้ยแกงแลงมาแล้ว สิมาแกงหยังกลางเว็น
อ้าวกินข้าวกลางเว็นเนาะ
อันนี้ก็เห็ดเอ่อ เห็ดผึ้งสาดนะครับ ดอกเดียว
แกงเที่ยง
เห็ดผึ้งสาดใหญ่เรา เพิ่นว่าสิแกงเที่ยงจ้อยนะครับ อันนี้มันก็สิบ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครับปูนปูน
ขึ้นมาถึงติล่ะเฒ่า
บ่ส่ำนี้ล่ะ